สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
บุกแหลก
แดกกระจาย
เอ๊ะ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรคุณแม่
อยุธยา
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เออเมืองเก่าของเราแต่เออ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 
ร้องต่อไปได้แล้ว
แล้วจะเริ่มทำใหม่
บอกว่าวันนี้นะคะอยุธยาเราก็ต้องมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกหนึ่งท่าน
ไฟพิเศษใช่ไหม
ใช่พิเศษใส่ไข่ทุกอย่างนะคะอ่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา
อ่า อ่ะเชิญเลยจ้า
น้องนารา
นารา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาสวัสดีพี่เซ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้อง
ย่า
ะ
นาร
ค่ะ
เออ
า
ดีใจว่าที่ได้ออกรายการ
บุกแหลกแดกกระจ
บุกแหลกแดกกระจ
แดกกระจา
ายเพราะ
าย
ย
ว่าอย่า
เพราะว่ารายการนี้คือเป็นรายการที่โด่งดัง
อ่
โอ้ยขนาดนั้น
และเราก็มี
า
เลย
โอกาสที่ได้ไปออกนี่คือเป็นเกียรติมากค่ะ
อ่
อ่
แม่
าอวยเก
า เอ
เดอะเซ
่ง
อ
อ่าวันนี้นาราเป็นคนอยุธยาถูกไหม
ค่ะแม่
เกิดที่นี่
ไม่ได้เกิดที่นี่หนูเกิดที่ลพบุรี
อ๋อ
แต่เรามาอยู่อยุธยาตั้งแต่เด็ก แล้วก็คือจะมีความสุขว่าอยุธยาเนี่ยที่ไหนที่เที่ยวที่กินที่ไหนที่เลิศ
อืม อ่า
อืม
เพราะเราอยู่ตั้งแต่เด็กมาก็จะมีว่าเราลองกินหลายๆร้านแล้วเพราะเราเป็นคน
เออ
อ่า
ชอบกินถึงตัวใหญ่
แต่แต่ก่อนไม่ใหญ่เท่านี้นะ
โอ้โหพี่รู้ไหมตั้งแต่หนูท้องอะมา
เออใช่ อ๋อ ใช่ไหมโอเค
เออ ท้องมารมาอะไรอย่าง
เข้าใจได้
ใช
งี้นะคะแต่ก่อนวันนี้มาคนเดียวก็
่
ยังว่าต้อง
มันไม่ได้
ไม่ได้
เออ
มันต้อง
หนอ
ก็ต้องมี
มีแขกรับเชิญคู่กันเรียนเชิญน้องเมรี่
เชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีเซย่ามากๆเลยค่ะ
อ่าเมรีไปทางพิชยาเลยค่ะอ่
เมรีก็จะ
โอเค
า
นี่คือรู้ไหมแม่ อันนี้คือศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
ทุกจังหวัด
ศาลหลักเมืองนะคะ
จังหวัด
จะต้องมีศาลหลักเมือง
เป็นศาลหลักเมืองประจำจังหวัดอยุธยา
ใช่ อันนี้ อันนี้คือจะบอกว่าท่าน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่านจำไม่ได้แล้วค่ะทุกคนพระเจ้าอู่ทอง
เจ้า
เจ้าอู่ทอง
อ่ะร้านแรกจะพาไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอ่า
อ้าวไปเลย
ไป
ตอนนี้เราอยู่แล้วแม่นี่คือร้านแรก
เออ
อ่า
อะไร
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนายดำ
เออ
อย่างที่จะบอกเลยก๋วยเตี๋ยวนายดำคือจะบอกว่านางที่เขาสูตรมาจากบ้านแพนที่เป็นก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนแต่นายดำเนี่ยคือทำก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะให้กับคน
ก็คือพายเรืออย่างนี้อยุธยาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือมันเยอะมาก แล้วทำไมมึงถึงแดกร้านนี้กูไม่เข้าใจ
ใช่ เออ ที่บอกว่ามึงเป็นหุ้นส่วนเขาเหรอ
ว่า
หรือว่ามึงเป็นเมียเขาเหรอดอกหัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีรายการ
จะฆ่ากูเหรออีดารา
มีรายการ
นี่บุกแหลกไม่ใช่แบบเทนไฟเทนนี้อ่ะ
เออ
รอแล้ว
เออ ตั้งให้ล่วงอ่ะ
อีดอกแย่มาก
โอเค เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกินแม่
เออ
ที่นี่คือจะบอกมีน้ำสมุนไพรครบทุกชนิดเลยแม่มะพร้าวส้มโอแต่
แล้วแก้วมังกรมีไหม
มี
มีน้ำแก้วมังกรเหรอ
มี
พอแหละ
แล้วถ้าไม่มีอ่ะ
วันนี้อาจจะหมด
อ่าได้
แต่ปกติเขามี
ได้ ไม่เป็นไร
เดินเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ ขอสั่งอาหารเลยค่ะที่ร้าน
สิบบาท
เอางี้เดี๋ยวสั่งให้ดู เอาอันนี้คุณพี่มีเหลืองแห้งเด็กไม่ใส่ผัก ไม่ใส่พริกถ้าใส่มาเจอกัน
เออ
บะหมี่หนึ่งเส้นเล็กหนึ่ง
เส้นเล็กไม่งอกไม่ผัก
ไม่แดกเลย
งงไปเลยกูเล่นค่ะเอาเส้นเล็กน้ำตกหมูหนึ่งเส้นใหญ่น้ำตกหมูหนึ่ง
ค่ะ
ของน้องเซย่านะคะ
อุ้ยแม่
เอาเป็นเอ่อเส้นเล็กน้ำตกหมูค่ะ
ดิฉันก็
ข้นๆค่ะหนึ่งแล้วก็บะหมี่น้ำตกหมูหนึ่ง
แม่น้องส้มจะช่วยในเรื่องการ <laughs> ได้ไหมแล้วก็เอานี่ตีนไก่ผสมกับไก่ฉีก
เออ
แล้วก็ตับหม้อหนึ่งยี่สิบบาทได้ป่าวะพี่เงินก็น้อยไปหลายร้านอ่ะ ได้ยังเนี่ย ได้ยังว่า ไม่ไปตามคิวเลย เดี๋ยวจะฟ้องตลาดบ้านแพนให้ไล่ออก
โอ้โห
อุ้ย
นี่คือเยอะ
แหมแม่สิบบาทอะไรเยอะนี่เห็นไหมน่ากินมาก
เออ
ที่นี่มีความอร่อยแต่จริงๆไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะไอ้
อันนี้ของม้าใช่ไหม
ของมาค่ะ
โอ้ย
อุ้ยของใครของนะเมลีค่ะ
อุ้ย เมลี ขอพุ่ง
อุ้ยฉันบอกว่าน้ำตกน่ากินนะคะ
น้ำตกน่ากินเอราวัณก็ต้องยอมอ่ะแม่อุ้ยหม้อแม่หน้าก็ออกมาหรอก
อืมดูดิ แต่ชิมชิมชิมก่อน
ชิมน้ำก่อน ยังไงแม่รสชาติ
เฮ้ยอร่อยอยู่
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุง
อืม
หอมจริงๆค่ะ หอมสวยมากทิฟฟานี่
ผู้ชายเรียกนางฟ้าตัวน้อยๆทุกคืน
อ๋อต้องเรียกสิค่ะเพราะว่ามีเงินไปเที่ยวสามพันหมดสามพันค่ะอีเดนเซอร์เต้นอยู่นี่เต้นท่าสามมากมีดีของเลยค่ะสามพันล่าสุดมีเกย์ทักมา
ว่า
อยากกลับไปคบกันได้ไหมต่อให้
แฟนเก่า แฟนเก่าเลิกกันไป
อ้าวผู้ชายคุยว่าอะไร
อุ้ยเหรอ
อีนารามึงเอากูทุกเม็ดเลยนะ
แต่ล่าสุด
นาราเดี๋ยวร้านอื่นไม่มีเหล้าเลย
มีค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราตามไปอีกร้านหนึ่งเนาะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะตลาด
อยู่ที่ตลาด
โก้งโค้งนะคะ
นี่คนมาเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะวันนี้พี่เมรีมาคนต้องการที่จะต้องมาโยนเหรียญเข้ามือเพื่อต่อชะตาชีวิต
ใช่ อ่ะทำไมถึงมาตลาดก้งโค้งอยุธยานั่นล่ะไหนเล่าสิ
อ่า
ตลาดโกหงเนี่ยคือจะบอกว่าเป็นตลาดที่รวมของอาหารไทยก็จะ
เล่าเซ็
อ่ะ
เป็นขนมโค
อ่ะ
ข้าวต้มมัดอะไรหลายอย่างที่มันหาทานได้ยาก
อ๋อ
อ่า
มาก
โหตอนไป
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนเปิดกล้องอ่ะ
อืม
เออ
มึงบอกมึงไม่เคยมาไม่ใช่เหรอ
เออ
เอ้ามันก็ต้องมีมันก็รู้อยู่แล้วแม่
อ๋อ
สังเกตได้ว่าแม่ค้าที่เนี่ย
อีดอกทองอะไรล่ะ
หน้าแกอยู่ไปดูดีๆดิ
สนุกมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกว่าที่เนี่ยดังเรื่องขนมถ้วยมาก
เออ ต้องกินต้องกิน
ขนมถ้วยเป็นขนมถ้วยใบเตย ของเหรอ แต่ว่าวันนี้เราก็เลยตัดสินใจพามากินร้านขนมถ้วยที่นี่
ค่ะ
อ่ะ
อร่อยมาก มันสดอ่ะ
โอ้
มันก็เลยอร่อย แล้วมันก็ฉ่ำมากอ่ะอีดอก
ใช่หน้ามันฉ่ำมาก
อืมวันนี้นะคะ เรากินไม่ทั้งหมดกี่ชุดนะ
ห้าชุดห้าสิบบาท
นี่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะห้าสิบบาท
ไม่คิดจะไถ่บาทให้หลวงพ่อหน่อยเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณนะคะขอ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ได้แขกรับเชิญน้องนารา
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เออ
และคนต่อไปเมลีทิชานันท์ค่ะ สาวน้อยลอยโล
เย
ผู้ที่เค้ ยได้เกิดมาเป็นคน
กูกลับมาเป็นคน
เรา พอไม่มี
มี
ภูมิลำหน้าอาลามา โปรดฟังสำเนียงเสียงเจือยแต่
ฟังเสียงนกแก้วประกาศ
โอ้ย
ตัวพระตัวนาง
ใครจะสวย ไม่รวยยากอย่าเพิ่งขยาดเอียดยา
ไม่แน่ว่าในห้องนี้อาจมีพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่ก็เป็นได้
พอแล้วแม่ แม่เราไปร้านที่สามเลยไหมคะ
ไปเออไป
แล้วก็กรีดนะ
สาม สองหนึ่ง
บุกแหลกแดกกระจายโอ๊ยอะไรอ่ะอีนาราอยู่เฉยๆอีนาราวิ่งนาราก็วิ่งหมดแล้ว
แล้วไม่เหมือนที่ส่งจริงอ่ะ
อ่าอ่า
โอ๊ยปวดหลังนี่ดอก
มาแล้วค่ะซาลาเปา
ว้าวแล้วไปเดี๋ยวเจอกันจ้า
อ่ะวันนี้เราก็อยู่กับร้านซาลาเปาอา
ก็ได้
ซาลาเปาอาม่า
ม่า
คืออย่างนี้ใครมาอยุธยาเนี่ยจะต้องมากินที่นี่ คือซาลาเปาอาม่าเนี่ยนางขายมามากกว่าสิบปีแล้ว เออปกติเราจะกินซาลาเปาเนี่ยจะแค่ไส้ถั่วดำ
อืม
แล้วก็ไส้หมูสับแต่ที่นี่มีเยอะมากครีมไส้ผักรัวไส้หมูแดง
ครีม อ่า
นี่แล้วมีไส้อะไรอีกครับคุณพี่สังขยา
วันหนึ่งขายเกือบแสนลูกนะคะ
จริงเหรอ
คุณพี่คะหนูขอรวมกล่องหนึ่งได้ไหมไส้อะไรคะคุณพี่ ไส้ครีม
อืมแล้วลูกใหญ่มาก
เมนูที่เด็ดสุดคือเมนูอะไรคะคุณพี่
อ๋อ
จริงเหรอต้องกินถั่วดำไหมลาดพี่เป็นลูกชายเจ้าของร้านปะพ่อสวัสดีค่ะ ดูดีแปดสิบบาทอะแยกไม่ออกเลยระหว่างซาลาเปากับตัวยูบิเลียไหนใหญ่กว่ากัน
จะบอกว่าอะไรรู้ไหม
บอกว่า
เนื้อแป้งมีความนุ่ม แล้วก็เนื้อหมูเนี่ย
ฟู
อร่อย
นุ่มฟูพอง
ซาลาเปาสองลูกเด้
เอาคืนเอาคืน
อันนี้เราสองลูก
อันนี้อะไรคะ
อุ้ย
อ๋ออุ๊ย
คืออะไร
อุ้ยน่า
ชอบชอบ
อ่ะ
กินมันโถ
หมั่นโถมากจับเลยค่ะ
บ้าแม่เห็นอย่างนี้เขาหลอกเราแม่ลองจับร้านนี้ให้กี่คะแนนแม่ เต็มสิบให้สิบมะ
ห้าสิบ
อย่าลืมนะคะ ใครแวะผ่านมาตรงนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรอ่ะ
นี่เป็นถนนหัวรอ
หัวรอ
อ๋อ หัวรอ
ไอ้ที่นี่หอมมากเพราะว่าทำมาจากที่สอพองป้าที่สอพองป้า
แม่ไอ้บ้า มายุธยาก็คือต้องมากินซาลาเปาอาม่าค่ะ
โอเค เราไปร้านต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า ขอบคุณนะคะ
บุกแหลกแดกกระจาย
บุกแหลกแดกกระจายและนี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่สี่แล้วค่ะนาราเราอยู่ที่ไหนคะ
ใช่เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นเสาร์ที่จะเป็นการเออเขาเรียกว่าขายของตลาดมอ
ทำไม อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านร้านหนึงคือเป็นร้านกุ้ยช่าย
อ่า
ถามก่อนว่าแล้วร้านเนี้ยเขาขายตลอดเลยเปล่า
ไม่แน่ใจว่าจะปิดหรือยังอะมา
บังบัง
ตอนนี้แต่จะพาไปกินก่อนแล้วกัน
โอเค งั้นรีบไปดูก่อน
อ่
ได้
ค่ะ
า
ร้านกุ้ยช่ายเนี่ยคือเป็นร้านที่ปังมาก จะบอกว่าตลาดน้ำอยุธยาแห่งเนี้ยเป็นตลาดน้ำที่คือคนอ่ะชอบมาเดินมากใช่ตลาดน้ำ
นี่ตลาดน้ำเหรอ
ฮะ
อยุธยา
เนี่ยเหรอที่เราเดินอ่ะ
ใช่ไหมคะแม่
เมื่อกี้บอกว่าราชภัฏ
โอ้โห อีบัดบาดบ้า แล้วบอกเป็นคนอยุธยา
ลาเล่นลาเล่นกุ้ยช่ายอยู่ไหนอะร้านกุ้ยช่ายอยู่ไหนแม่นู่นค่ะหมายันนู่นเลยยันประจวบคีรีขันธ์น่ะ
นึกว่ามี อ๋อเหรอ
ก๋วยจั๊บหรอใส่ใส่ถุงไว้อะก๋วยจั๊บใส่ถุงไว้ให้หรอ
อืม
จ้าจ้าจ้าหลายคนที่มาเดินตลาดน้ำอโยธยาแห่งเนี้ย
อ่า
ตลาดน้ำที่เนี่ยเขาสร้างมาหลายหลายพันปีมาก
อืม
คนทำหน้างง
ก็ได้เลย ได้ไงอุ้ยอะไรอะเป็นวุ้นปะ
จอก
เป็นครับ ผมเอาขวดนมขวดนมก่อนนั้นไม่ค่อยเห็น
อุ้ย
หนึ่งสองโอ้โห มา
อุ้
โอ้ย
แล้ว
ย
เลยทันทีเลย
การทำให้เป็นวุ้น
พี่ที่สัมภาษณ์อยู่ไหมมันมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ แล้วมันหอมใบเตยอ่ะ
โอ้
เออ
เฮ้ย มันไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
จริงเหรอไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเรากล้วยช่ายก่อน
ใครเห็นร้านกุ้ยช่ายบ้างที่บอกว่าดัง ๆ อ่ะแล้ว
อ๋อ
อ่าร้านนี้แม่คิวเยอะไหม
โอ้โห
โห
เมนูเด็ดคืออะไรนะแม่ไส้เห็ดไส้หน่อไม้ไส้ผักคืออร่อยมาก พี่หนูขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับคุณพี่ค่ะ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
หน้าอมพรหนึ่งที่นี่หนึ่งและอีกที่หนึ่งอยู่
สารกลางอยุธยาค่ะ
อื
จะบอกว่าที่นี่มันไม่เหมือนที่ไหนเลยแม่เชื่อปะ
ม ทำไมคะ
หนูชอบที่สุดคือเมนูเห็ดหอมเลยอยากพามากิน
เออ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายตั้งแต่ตลาดน้ำที่เนี่ยเปิดครั้งแรก ตลาดน้ำอยุธยาที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ที่เนี่ย
มันยี่สิบปีแล้วค่ะ
ตลาดน้ำแห่งนี้อะเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะที่วอคอค่ะ
อ๋อ
แม่หนูสั่งได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
หนูเอาเห็ดสิบลูกอุ๊ย
อืมเยอะไป
มามันอร่อยมาก หนูขอกินคนเดียวห้าแล้วกันที่เหลือมาแบ่งกันเลย
จริงเหรอ
ได้มาแล้ว เฮ้ย เก็บไปก่อนก็ได้ตามไม่ได้สั่งหมูกระเทียม
เอาโรยกระเทียมให้มันได้ความหอมของแป้ง
เออ หนูให้มาลองกินชิมเห็ดก่อนอันนี้อ่ะ หยุดความรักไว้ไหน นี่นี่เนี่ยพี่เมลีอะถือแป๊บนึงพี่เมลีนี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเห็ด
แต่วันนี้นะคะ ให้อะไรแม่ให้อะไร
เห็ดก็ได้อะเห็ด เพราะว่ามันแปลก
ไปจ่ายตังค่ะ
จ่ายตังค์ค่ะคุณไม่คิดเงินเลย
เท่าไหร่คะ
และกล่องละสามร้อยไม่แพงนะ
ฮะ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ ของหนึ่งของขายห้ามเลี้ยงนะของแม่เอาตรงหนูอะที่มากินหนูมาจากกรุงเทพแม่เชื่อไหมตลาดกลางกุ้งสดจ้างหนูไปรีวิวร้อยล้าน
ทำไม
หนูไม่ไปก็มาหาคุณชายร้านแม่สั่งมาให้อีกห้ากล่องแล้วก็กินฟรีไปเลย
รถตำรวจอยู่ไหมวะ
ลาเล่ลาเล่
ใช่ไหม
เท่าไหร่คะทั้งหมด
อ๋อ
ร้อยยี่สิบ
แต่แม่ก็แถมให้จุกมากเลย
ขอบคุณนะคะ
แปดสิบ
นะ
ถ้าคุณไม่มากินคุณจะถือว่า
ก็ไม่ได้กิน
ดีมากคุณนึกว่าจะซ้ำ
ค่ะ
ยังไงขอขอบคุณร้านกุ้ยช่ายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อด้วยนะที่ให้โอกาสเรามาถ่ายทำแล้วก็ได้กินนะแม่เนาะเออมา
กับรายการอะไร
ตะลุยดุยดุย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหนูขอป้อนตากล้องหน่อย
พี่เสือสมุทรสุดลาย
อืมอร่อยไหม
เอาอาหารให้ลูกชายตักทองกินให้แม่ฝากร้านนิดนึง
อีนารา แป้งแม่ดีกว่าร้านอื่นยังไงขาว
แป้งบางนะคะ ไส้เยอะ
แล้วก็ราคาเนี่ย
ราคาก็อ่าไม่แพงค่ะ
ไม่แพง แล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ ซื้อได้ที่ไหนแม่
ค่ะ อยู่ที่ตลาดนัดวอคอค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงถึงสามโมงเย็นค่ะ
แปดโมง
ถ้ายังไงทุกคนเนี่ยก็ลองมากินนะคะ เพราะว่าอร่อยจริงๆนะ เริ่มต้นราคาแค่ 45 บาทเองได้นะคะ
แม่คะขอบคุณมาก ๆ นะคะ
แม่ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ
อ่ากินทำไม
นี่คือร้านสุดท้ายของเราแล้วแม่
อ่า
ร้านที่พอพิเศษใครมาอยุธยาแล้วมากินร้านเนี้ยคือมาไม่ถึงใช่
ไม่กูเห็นร้านกุ้งก็เยอะตั้งแยะเต็มไปหมด
เออเออทำไมต้องเป็นร้านเนี้ย
ร้านกุ้งอะเยอะแยะจริงแต่ร้านที่ปังที่สุดก็คือร้านแม่จอยคนนี้เองไปเข้ามาที่ตลาดกลางเนี่ยให้ตรงเข้ามาเลยสุดซอยอยู่ที่ซอยที่สอง
กติกาการแข่งขันการทำน้ำจิ้ม โดยเราจะแบ่งทั้งหมดออกเป็น 2 ทีม โดยม้าจะอยู่กับนารา ส่วนเซญ่ากระทะร้อนจะอยู่กับเมลี และเรามาดูกันซิว่า 2 ทีมนี้ใครจะทำน้ำจิ้มได้อร่อยเด็ดกว่ากัน <laughs> ไปดูเลย
แล้ว
มาตามมาอีก
ตึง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 
มันควรมีสีแดงด้วยนิดนึงมา
ตึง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 อ่ะเหลือสามสิบ
เอ๊ะอีเหี้ยพี่เข้าตา
มาเร็ว
ทีแล้ว
เฮ้ยเราตำเองไหมอะ
ไม่เหลือสามสิบวินาทีแล้วค่ะยี่สิบวิค่
มาเร็ว
เหลือ
ะ
ยี่สิบวิไหมเอาเอาอันนี้มาก่อนเร็วชูรส
ยี่สิบวิสุดท้ายเหรอ ยี่สิบวิอุ้ยเร็วมาก
มะนาวเลยมาเร็ว น้ำตาล
ตึงตึงตึง
น้ำตาลอ๋อ
สิบ
เก้าแปดเจ็ด
แปดเจ็ดหก
หก
เร็วนี่
ห้า
ห้า
รัด
ใส่ไปทำไม
สาม
สอง
หนึ่งรถหมดเวลา
หนึ่ง
หยุดค่ะนี่ค่ะ น้ำจิ้มมีนาราค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
อ่า แดกได้ก็แดก
สามสองหนึ่งเริ่ม
อะไรอ่ะงงงงอะไรอ่ะท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้ดิไม่รีอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออแล้วทำไมตำท่าอย่างนี้ล่ะคะ
ปากโคกแตกเหรอตอนอย่างเงี้ย
ใช่ทำท่ากลัวครกไม่ได้ค่ะผิดกติกา
อีก
เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ห้า
อีก
ไม่มีเปลือกนะเว้ย
สี่ สาม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
สองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
ยังโอ๊ยนารา
อี อีหนอกทอง
หมดเวลา
พอพอค่ะหยุดก่อนเนาะหยุดก่อนเนาะตำใบเตยเหรอ
หืม หืม ซีฟู้ดซีฟู้ดมา
เมื่อกี้นี่โกงใส่ไอ้นี่เข้าไปเฉยเลยเปลือกมะนาวงงมากไม่ใช่ส้มตำนะคะ
โกง งงมากขมค่ะ
เออเอานะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ทีมของคุณนาราก่อนค่ะ
ใช่ของเรา
ได้
แม่ลองชิม
เว้ยเอ่อแม่ลองชิมแม่ลองชิมอ่ะคุณแม่อันนี้ทีมหนูนะคะ คุณแม่
ขมคอก็เปลือกมะนาวอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่นะคะ ยกว่าทีมไหนชนะแม่
ใจเต้นวะ
เออ
ใช่
นี่ต่อยม้วนเลยแม่
แม่บอกก่อนว่ามาร้านนี้ต้องสั่งอะไรบ้าง อย่างที่สองคือหอยเชลล์ไหม อ่า หอยเชลล์มาต้องสั่งนะ
อืมตัวเบิ่มมาก
อย่างที่สามคือสามอย่างนี้คือถ้ามาที่ร้านนี้ก็ต้องสั่งนะคะคุณผู้ชม
แต่แม่ปอเป้าเนี่ยก็คือเลิศจริงคุณภาพเนี่ยคือเลิศถ้าใครมาจากตลาดกันเนี่ยให้มากินร้านนี้แล้วบอกเลยว่า มาจากรายการ
บุก
บุกแหลก
บุกแหลก
แรก
แดก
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 แดกกระจ
กระจาย
กระจาย
ายแม่เป้าก็ไม่มีส่วนลดอะไรให้หรอก
เออ ตะลุย
แต่วันนี้เราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์จากบิลมิสซินแคร์ให้แม่เป้าด้วย
อ่า ให้แม่เป้า
อ่
ค่ะ
หน่อย
ผลิตภัณฑ์บิลมิสซินแคร์แล้วก็แผ่นหอมเนรมิตค่ะ
า
ขอบคุณค่
ขอบคุณแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
นี่นะคะ
ยิ้มหน่อยค่ะแม่
ขอห่อหมกนะคะห่อหมกหัวก็ไปฝากป้า
อิ่มเหรอ
ไปหน้าเลยแหกหน่าหัว
ขากลับรถตึกยางหลวง
แหกโอกแล้วครัวแล้วครัวแล้วครัว
หลังจากที่ร้านเนี้ยอร่อยอร่อยกันเรียบร้อยแล้ว หล่อนก็ต้องไปทำตามสัญญาที่บอกกับฉันไว้
ค่ะ ขอให้หนูทำตามสัญญา
เออ
เออ
งั้นขอเวลาอีกไม่นาน นี่คือปังมาก มันไม่ใช่สถานที่ที่สวยหรูนะ
ไม่เป็นไร
รู้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปท่านผู้ชม
เออ อ่า
อันนี้เราอยู่ที่อำเภอบางบานจังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะแม่สักการะไหว้แม่แล้วก็ประสบความสำเร็จ
พูดง่ายๆว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม อันเนี้ยเป็นส่วนตัวของนาราเองที่นาราเคยมาขอท่านแล้ว
ใช่ใช่ เป็นความ
อ่
ได้
เชื่อส่วนบุคคล
า
จำนวนเงินเท่าไหร่บอกได้ไหม
ล้านกว่าบาท
เราก็ได้ตามนั้นเลย
ได้ตามนั้นเลยเป๊ะเลย
แต่ว่าวันนี้เอาหนูหนูตั้งใจนะเท่า
เออ
เออ
หนูได้ตามที่หนูตั้งเป้าไว้หนูจะมาลำกินนารีถวาย
โอ้ย
งั้นเราเริ่มไหว้กันดีกว่า
วันนี้เนาะเราก็พระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
อืม
ทั้งวันตีทั้งวันอีดอก
ตั้งแต่ชุดแบบดูแบบว่า
เออ
เป๊ะ
เรียบร้อยเป๊ะ
ค่ะ
จน
จน
ตอน
ตอนนี้
ตอนเนี้ย
นี้ก็จะโดนสภาพ
เละ
ดูเราถามความรู้สึกเอ่อนาราก่อนคน
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
แรกอ่ะเป็นยังไงบ้าง
มาเลย
กับรายการอะไร
ไหนเล่าสิ
ไม่ใช่อะไร
บุกแหลกแดกกระจาย
เออ
เรามีความรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับมา แล้วก็พี่เซย่าที่เราติดตามตั้งแต่เด็ก แล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เด็ก
อบอุ่น แล้วรู้สึกว่ามันเป็นกันเองมันเป็นแบบครอบครัวได้มากินข้าวได้กินเที่ยวอะไรเงี้ยด้วยกันสนุกมาก happy มากขอขอบคุณจริงๆครับแม่วันนี้
อ่า อ่า
อ่าเมลีบ้าง
ก็รู้สึกแบบว่าน่ารักมากแล้ว
ตามตาม
อืมเอาอีกแล้ว
อ่า
ก็ดีใจนะคะ ได้มาแบบมาอยู่กับม้ากับพี่เซย่าแล้วก็ชอบกินมาก
ค่ะ
อืม
ก็กิน
แล้วก็กินแล้วก็วันนี้นาราก็พามามูด้วย แล้ว
อื ม
อืม
ก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างคือได้กัลยาณมิตรกลับไปอีกหนึ่งท่าน
เออท่านไหนคะ
ค่ะ คือตากล้อง วันนี้เราก็ต้องขอมอบนะคะ gift set นะคะ ให้น้องสองคนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
วันนี้หนูก็มีของมามอบให้พี่เมลีด้วย ดอกไม้จันทร์นะคะจาก
ได้ไงเห็นไหมล่ะ
เราไม่อย่างนี้ต้องขอบคุณพี่เมลีด้วยที่มาร่วมทริปกับเราเพราะว่า
ไม่เอา
อ่า
แซวอะไรแรงมาคือเราขอโทษแม่จริงๆเป็นไรอ่ะเป็นไร
มันชินแล้วอะ นี่เราไงอะนาราเอาไหมหาสิมึงจะปิดรายการไหมเนี่ย
ยังไง ผิดพลาดจากการใดต้องขอโทษพี่เมลีด้วย
ไม่เป็นไรรู้
ก็รักกันแหละ
มึงเอาไงเนี่ยมึงเอาไงเนี่ยฮะ
ได้ทำไปเพื่อสนุกสนานขอบคุณมาขอโทษพี่เซย่า
สนุกสนานขอบคุณนะค
อ่า
ด้วยพี่เมลีขอโทษจริงๆ
ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังไงเราก็ฝากติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บุกแหลกแดกกระจายนะคะ
อืม
สำหรับใครที่อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจด้วยแล้วใครที่อยู่ใน
เออ
YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด
ใช่
อ่า
กระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดในคลิป
เออ
เสียงกระดิ่งดังไง
ต่อไป มันจะดังยังไงล่ะ
อุ้ยดังอย่างนี้ไง
อุ้ย
มันดังอย่างนี้ไง
อ้าวมันต้องขอโทษอะไรอย่างงี้เหรอยังไม่ดี
ไม่แล้ววะวะไป
แล้วก็จะขอโทษวันนี้รองเท้าก็ขาด
อ่ะ
วันนี้เราสักสี่คนนะคะ
อ่า
ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
บายบ
สวัสดีค่
ขอโทษ
าย
ะ
ดีเลยป่ะยังไง
บายของใหม่น้องใหม่หน่อย
ไม่ล่ะ
ใหม่เลยรักนะรักตากล้อง